อุ้ย พี่น้องสวยงามอลังการงานสร้างครับผม แปลงนี้พิกัดก็จะอยู่อำเภอคอนบุรีนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นแปลงของไอ้ทรายนะครับ ซึ่งได้มาถ่ายทำเพิ่นหลายเทื่อแล้วนะครับ พี่น้อง ไอ้สะเหมาคนพเนจรนะครับ ในพื้นที่10ไร่นะครับ แปลงนี้ เพิ่นก็ได้ปลูกไปแล้วเนาะครับเนาะ5ไร่เนาะครับเนาะตัวนี้ก็ปลูกที่หลังครับผมเป็นมันส้มโอกินาวานะครับ เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับ พี่น้อง สวยงามครับผมสวยงามตามภาพนะครับ คนงานเพิ่นก็กำลังเสียบแบบขมักเขม้นเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพามาดูวิธีการปลูกนะครับ ปลูกมันหวานก็ นี่นะครับ ยอดพันธุ์ นะครับ ก็วันนี้ก็ปลูกกัน หลายคน เป็นแปลงวันนี้มันส้มนะครับ ปลูก10 ไร่เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ
ครับผมกับเป็นแปลงที่ ใหญ่อีหลีเนาะครับเนาะพี่น้อง เนื่องจาก ฝนตกนะครับพี่น้องเมื่อคืนอ้ายชายเพิ่นว่าฝนตกหนักเลยครับ ดิน แบบ เหนียวเลยครับผมดินคอนบุรีเนาะครับเนาะถ้าเกิดฝนตกนี่ดินจะเหนียวมากๆครับ ตอนนี้ก็ได้ปลูกไปได้ หลายแล้วครับผม ใกล้สิแล้วแล้วเนาะครับเนาะอีกฝั่งหนึ่งครับผม อีกประมาณ2ไร่2ไร่เนาะครับ2ไร่กว่าๆครับผมตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วประมาณ โอ้กล้องก็ ลายตาเนี่ยเด้อครับพี่น้องมัน มื่นครับมันมื่นมันรื่นนะครับเนาะ ดินมันลื่นครับฝนตก พี่น้องโอ้ยกล้องสั่นเลยครับ วิธีการจับบ่ได้เนาะครับเนาะทิศทางเนาะ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผม มันมื่นครับ <laughs> ก็สวยๆเนาะครับเนาะแปลงสวยๆครับผม ทางฝั่งอ้ายซ้ำเหมานะครับเพิ่นก็จะได้ปลูกไป ทางเดียวกันหมดนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งนะครับการปลูก เพิ่นก็จะปลูกเป็นแถว ล่มให้ยอดมันล่มไปทางเดียวกันหมดเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการปลูกนะครับนี่ครับการปลูกเนาะครับเนาะผมจะสาธิตให้เบิ่งนะครับ เพิ่นอาจจะเอาลงประมาณข้อถึง2ข้อนะครับพี่น้องข้อ2ลงไปในดินนิดนึงนะครับพี่น้อง เสียบจืบนี่ครับง่ายๆประมาณนี้ครับมันเสียบง่ายครับผมฝนตกเนาะครับเนาะพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยบ่ได้เปิดน้ำหยดครับผม ก็เสียบลงได้ง่ายๆเลยเนาะครับเนาะ แปลงนี้ก็10 ไร่ครับผม ตามที่บอกไว้เนาะครับเนาะ10 ไร่ ก็ ตอนนี้คนงานก็ ปลูก ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเบิ่งการปลูกไกลๆเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นปลูกแบบใดครับผมโอ้คือดำหน้านี่แหละพี่น้อง ก็สำหรับ มัดมันเนาะครับเนาะมัดยอดมันเพิ่นจะมัดไว้ประมาณ มัดละ100นะครับพี่น้องแล้วก็เสียบไปแนวนี้แหละ บางคนก็จะถอยหลังนะครับถนัดถอยหลังเนาะครับเนาะบางคนก็ถนัดเดินหน้าครับผมก็แล้วแต่คนถนัดเนาะครับเนาะพี่น้อง แต่ว่าการเสียบเพิ่นจะบ่ได้ขัดสาย คือทางไหลสามพ่อนะครับ เพิ่นจะเน้นการ ดึงสายออกก่อนขุดนะครับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับไหลสามพ่อ จะขุดก่อนนะครับถึงจะดึงสายออกนะครับพี่น้อง กะเป็นวิธีการแตกต่างกันไปนะครับกะดีครับผม จะได้เป็นประสบการณ์เนาะครับเนาะ มาแชร์ให้พี่น้องเฮาได้เห็นนะครับว่าการปลูกของแต่ละสวนแต่ละไร่นี่มันแตกต่างกันเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่แหละครับกะง่ายๆครับพี่น้อง มื้อนี้ดินมันเสียบง่ายเนาะครับเนาะอ้ายเพิ่นก็เลย บ่ได้เปิดน้ำหยดนะครับบ่ได้เปิดน้ำมาตามสายเนาะครับปกติแล้วก็ต้องเปิดเนาะครับเปิดมาให้ดินมันชุ่มถึงจะเสียบลงง่ายเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ เป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบครับผม นี่คนงานเพิ่นก็ หลายคนครับมื้อนี้เพิ่นก็กระจายกันไปเนาะครับเนาะพี่น้องพูน โอ้ยเวียนหัวบ่ครับผม <laughs> มัน ฝนตกครับผม ขยับโตยากครับ นี่คนงานก็บ่ได้ใส่รองเท้าเลยพี่น้องมันมื่นครับนี่ โอ้ยรองเท้าหนังทุกคนเลยครับ <laughs> สวยงามครับพี่น้อง กะ อีก 2 เดือน 3 เดือนครับพี่น้องอีก3 เดือนเนาะครับเนาะมา เดี๋ยวจะมาอัปเดต ผลผลิตให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะพี่น้องว่า เพิ่นจะได้จักตันนะครับแต่ว่าถามทางอ้ายซ้ายเพิ่นนะครับสอบถามทางเพิ่นแล้วเพิ่นว่า ได้ประมาณ 3-5 ตันเนาะครับต่อไร่เนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็น มือโปรระดับต้นๆของประเทศนะครับ ที่ปลูกมันได้ จำนวนตันต่อไร่นี่ ถือว่าเยอะนะครับถือว่าหลายนะครับสำหรับพี่สมเหมาคนพเนจรนะครับ นี่ครับอู้ยสวยงามพี่น้อง คักครับ เฮ็ดได้เป็นระเบียบเรียบร้อยอีหลีครับพี่น้อง <laughs> สำหรับ สายน้ำหยดเนาะครับเนาะพี่น้องไผ จะอธิบายให้ฟังนะครับว่า สายน้ำหยดกับท่อเมนนะครับจากท่อเมนมาปลายสายนะครับ จากวาล์วประตูน้ำจากท่อเมนมาปลายสายเนาะครับเนาะอ้ายเพิ่นว่า จะมีความยาวบ่เกิน 40 ถึง 50นะครับประมาณ50นะครับบ่เกิน50นะครับพี่น้องแล้วก็ รูน้ำหยดนะครับประมาณ20เซนนะครับแปลงนี้รูน้ำหยด20เซนนะครับความห่างกับประมาณคืบนิดๆครับพี่น้องคืบนิดๆเนาะ ก็ นี่แหละครับเพิ่นจะบ่ให้ความยาวของ สายน้ำหยดมัน ยาวเกินไปนะครับพี่น้อง จะให้มันกระชับแล้วก็เวลาหดให้มันเวลาลดน้ำให้มันสายมันตึงเร็วๆนะครับแล้วก็รีบหยด ลงนะครับถ้าเกิดเฮายาวหลายนะครับสายก็จะ ตึงบ่เสมอนะครับพี่น้อง สายก็จะตึงบ่เสมอเนาะครับเนาะ จะไปตึงอยู่ปลายสาย ต้นสายบ่ตึงจังซี่นะครับคันเฮาใส่ระยะ ยาวเกิน50เมตรขึ้นไปนะครับ หรือนะครับ ไผมีปั๊มแรงดัน แห้งๆกว่านี้นะครับกว่าซัมเมอร์นะครับก็อาจจะได้ อัดได้ ยาวกว่านี้ก็เป็นได้นะครับพี่น้อง นี่แหละครับวิธีการเสียบเนาะโอ้ย เสียบง่ายครับพี่น้องมื้อนี้ ก็อุ้มไปเลยเนาะครับเนาะอุ้มเป็นมัดไผมัดมันครับพี่น้อง เสียบไป คือดำหน้านี่แหละพี่น้อง ก็ สวยงามครับพี่น้องโอ้ย คนงานก็บ่ได้ใส่หลายครับบ่ได้ใส่หลายคนเนาะครับเนาะ แผนกย้ายก็ ย้ายไปครับปลูกห่างๆกันไปเนาะครับเนาะคนละ แถวละแนวครับผม ก็ลืมถามเพิ่นเนาะครับว่าเพิ่น จ้างเป็นรายไร่หรือรายวันเนาะครับเนาะพี่น้องถ้ารายวันก็จะอยู่ประมาณ300ถึง350ครับผม ถ้ารายไร่นี่ก็ บ่เคยบ่ฮู้คือกันครับหนุ่มคัมภีร์ก็บ่ได้เคยจ้างรายไร่เนาะครับเนาะพี่น้อง แต่ว่ารายวันนี่ จ้างนะครับทางไร่สามพ่อนี่จะจ้าง300บาทต่อวันนะครับ แต่ว่าของอ้ายเพิ่นก็น่าจะประมาณ300ถึง350ครับผม เพราะว่าทีมงานเพิ่นมืออาชีพเนาะครับเนาะทีมงานเก่งครับผม กะเป็นแปลงเดียวกันนะครับพี่น้องกับการ ที่ผมได้มาถ่ายในการเตรียมดินในมื้อนั้นนะครับเนาะพี่น้องในคลิปก่อนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยได้มาอัปเดตการปลูก ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะพี่น้อง กะผู้ใดสนใจนะครับยอดพันธุ์นะครับ ยอดพันธุ์มันหวานญี่ปุ่นนะครับมันเทศญี่ปุ่นของเฮานะครับ ตัวนี้เป็นมันส้มโอกินาวะนะครับพี่น้องหรือไผต้องการมันม่วง ยอดมันม่วงยอดมันเหลือง กะมีจำหน่ายครับไร่สามพ่อกะมีจำหน่าย คือเก่านะครับกะโทรมาที่เบอร์ 095 042 8321 ครับผมกะโทรมาได้เนาะครับเนาะพี่น้อง หรือติดตามทาง Facebook นะครับไร่มันหวานญี่ปุ่น3พอคัมภีร์โมเดลนะครับ กะติดตามทางนั้นได้นะครับติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรทั้ง Facebook นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งมาจนจบนะครับเนาะพี่น้อง ก็ ฝากติดตามนะครับช่องสัมมะปิเกษตรทำเงินนำแน่เด้อครับเด้อพี่น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ให้นำแน่มื้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม